อุ๊ย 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 ดูดิ โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ เดี๋ยวนี้เขาไม่เกี่ยวกาดนะครับ นี่ไม่เกี่ยวกาดแล้ว อื้อหือมันอึ้งเลยอะ ดูขาสิ ดูสิ ดูสิ โอ้โห อื้อหือ
นาทีนี้ค่ะต้องบอกว่าขวัญใจคนไทยคนใหม่เนี่ยคงจะหนีไม่พ้นเจ้าหมูเด้งคุณผู้ชมค่ะน้องเนี่ยเป็นลูกฮิปโปแคระวัยสองเดือนนะคะจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นใช่ไหมคะตอนนี้เลื่อนฟีดไปทางไหนก็เจอค่ะน้องมักจะมีคลิปแบบเล่นๆกับพี่เลี้ยงน่ารักน่ารักออกมาให้เห็นค่ะซึ่งเอกลักษณ์ของน้องหมูเด้งเนี่ยก็คือท่าทางที่ดุกดิกดุกดิกซุกซนตามประสาเด็กๆแล้วก็ชอบสะบัดตัวเวลามีคนมาโดนตัวแบบแตะนิดแตะหน่อยคือเด้งไปเด้งมานะคะแล้วไม่พอมักจะชอบงับขาพี่เลี้ยงค่ะพฤติกรรมแบบนี้ของเจ้าหมูเด้งนะคะกลายเป็นมีมไปทั่วโลกออนไลน์ค่ะที่นักท่องเที่ยวเห็นแล้วเนี่ยรู้สึกอยากจะไปชมความน่ารักตัวเป็นๆจำนวนมากเลยนะคะล่าสุดมีประเด็นเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ค่ะหลังจากมีผู้ใช้ X Twitter รายหนึ่งค่ะเกิดความไม่พอใจเพราะว่าเห็นพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวบางส่วนที่ทำกับเจ้าหมูเด้งคือเขาก็ออกมาโพสต์นะคะบอกว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้มงวดกับนักท่องเที่ยวให้มากขึ้นวันก่อนเนี่ยเห็นมีคนปาเปลือกหอยใส่น้องวันนี้เจอราดน้ำใส่น้องคือนิสัยแย่มากราดน้ำใส่น้องหมูเด้งในขณะที่น้องเนี่ยกำลังนอนหลับอยู่ราดจนน้องสะดุ้งตื่นส่วนอีกรายหนึ่งแสดงความคิดเห็นบอกว่าเอ่อตอนนี้ไปอ่ะมีคนปากล้วยข้ามหัวมาทุกคนที่ดูน้องอยู่คือหันไปตกใจว่าใครเป็นคนปาเพราะว่าเฉี่ยวหัวคนที่ยืนดูตอนแรกคิดว่าเจ้าหน้าที่พอเจอโพสต์นี้เอ๊ะหรือว่าไม่ใช่จนหลายคนค่ะอดห่วงไม่ได้ในความปลอดภัยของเจ้าหมูเด้งที่เกรงว่าจะได้รับอันตรายมากขึ้นในอนาคตนะคะก็เลยอยากจะขอฝากเตือนใครที่อยากจะไปชมหรือว่าใครที่อยากจะไปหาเจ้าหมูเด้งค่ะไม่ควรที่จะส่งเสียงดังหรือว่าปาของลงไปเพื่อให้น้องตื่นน้องจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ